สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Wan_Arthit Channel ครับทุกคนวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับตัวเจ้า monstera นะครับ monstera อัลโบที่ครั้งที่แล้วผมได้ตัดยกยอดไปนะครับตัดยกยอดไป ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะครับเป็นการตัดยกยอดเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะครับแล้วก็แบ่งเพื่อนๆไปนะครับตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับเพราะว่ากระถางเดิมที่ผมตัดยกยอดมานะครับเป็นกระถางไซส์ประมาณ6นิ้ว ไซส์6นิ้วแหละ ซึ่งตอนนี้มันก็รู้สึกว่าต้นเนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราตัดยกยอดมานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นใบใหม่ นี่ครับทุกคนเป็นใบใหม่ที่ออกมานะครับออกมา2ใบแล้ว อันนี้ใบแรกหลังจากตัดยกยอดออกมานะครับทุกคน น้องจะขาวเยอะนะครับขาวเยอะฝั่งนี้ขาวเยอะ แล้วก็ มีเกิดอาการเสียหายนะครับจากการ ไหม้นะครับ ไหม้ตัวนี้ไม่ได้เกิดจากที่โดนแดดเยอะนะครับไหม้ตัวนี้เกิดจากที่ผมรดน้ำเยอะเกินไปนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะถ่ายเทได้น้อยนะครับอาการช้ำน้ำก็เลยเกิดขึ้นบริเวณที่ใบ ที่เป็นสีขาวซึ่งด่างเยอะนะครับตรงนี้เห็นไหมเป็นเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็นี่ใบล่าสุดครับทุกคน ใบล่าสุดก็ออกมาได้ตรงใจ ถูกใจผมนะครับที่มี ความด่างกระจายรวมๆกันกับความเขียว กระจายแบบทั่วๆถึงนะครับ อันนี้แบบสเตีย ความด่างแบบ กระจายทั่วทั้งใบนะครับซึ่งแบบนี้จะเกิดอาการช้ำน้ำได้ยากกว่า อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า หลังจากที่เราตัดยกยอดไปแล้วเนี่ยรากเขาเจริญดีแค่ไหนนะครับซึ่งผมเอากระถางไซส์10 นิ้วนะครับ10 นิ้วมาลองไว้ เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้ดู ว่ารากมันเยอะแค่ไหนนะครับ ซึ่งนี่ครับทุกคน จะให้ดูก่อนนะครับว่ารากในกระถางเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับรากเดินทั่วแล้วก็ทะลุไปก้นกระถางเลยนะครับ ก็แสดงให้เห็นได้ว่ากระถางที่ใช้ อยู่มันก็เริ่มที่จะ เล็กเกินไปแล้วนะครับถึงระยะเวลาที่เราต้องขยายกระถางเพื่อให้ ต้น monstera อัลโบตัวนี้นะครับมันเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น นะครับ ซึ่งผมสำรวจดูรากแล้วนะครับ ก็เป็นรากขาว ความสมบูรณ์ของรากก็ 100% นะครับ ไม่มีตรงไหนที่มันเน่า หรือว่าดำนี่ทุกคนดูดีๆ รากเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ รากเป็นสีขาว อันนี้คือวัสดุปลูกที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นกากมะพร้าวสับนะครับ กากมะพร้าวสับล้วนเลย ที่ผมเตรียมไว้ ซึ่งตัวนี้ผมก็วางแผนไว้แล้วว่าผมจะ เอาไว้เปลี่ยนนี่แหละ ผมจะเอาไว้ท่าไหนดี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอดออกมา เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าผมจะ ถอดแล้วก็วางลงไปเลยไม่ได้ เพราะว่า กากมะพร้าวสับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยววางจะกลายเป็นว่าวางแล้วก็ลอยๆอยู่ เดี๋ยวผมจะวางทับไว้ก่อน ผมจะไปเตรียมกระมังเพื่อมาเท นั่งลงเลย นี่นะครับทุกคน หลังจากที่ผมพยายามจะเปลี่ยนกระถางนะครับ เดี๋ยวผมขอเทกระถางนี้กัน วัสดุเก่า ซึ่งมันก็ค่อนข้างแน่นนะ วางไว้ก่อน ด้านล่าง ซึ่งการขยายกระถางนะครับทุกคน ผมก็จะใช้ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราควรจะขยายตอนไหนเนี่ยผมจะสังเกตที่ว่า รากของตัวต้นไม้แต่ละต้นที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ถ้ารากมันทั่ว เต็มทั้งกระถางแล้วนะครับ แล้วก็มีการล้นออกมาเนี่ย ผมถึงจะเปลี่ยนนะครับ การขยายกระถางเนี่ยมันคือการทำให้ต้นไม้เราโตเร็วขึ้นนะครับ พอแล้วแหละ ผมจะถอดแล้วนะ ถอดค้างอึ๊บ ซึ่งการถอดนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารากมันพันอยู่กับ ขอบก้นกระถางแล้ว มันก็จะถอดยากหน่อย ออกมาแล้ว นี่ครับทุกคนให้เห็นชัดๆว่ารากมันเยอะแค่ไหน พอเสร็จแล้วผมก็จะวางไปเลยนะครับ วางลงไป พอวางแล้วก็ต้องมาเล็งดูนะครับทุกคน ว่ามัน พอดีไหม เราต้องการให้ต้นมันจมแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจมได้มากกว่านี้ เพราะตอนแรกที่เราปลูกไปต้นมันค่อนข้างที่จะลอย ค่อนข้างที่จะลอยนะครับ ประมาณนี้น่าจะโอเค แล้วก็รากที่มันเลยออกมานะครับ พยายามแผ่ๆออก ประมาณนี้ ขยับมาด้านหน้า ชิดด้านหน้านะครับ เพราะว่า ต้นมันจะเลื้อยเลื้อยขึ้นไปด้านหลัง สังเกตใบช่วงล่างนี้จะตกลงมานะครับ อยู่บนด้านหน้าดีกว่า ค่อนข้างที่จะ <laughs> ลำบากจริงเลย พื้นที่มันแคบนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่ หอพักแล้วก็พื้นที่ระเบียงมันแคบ ก็ลำบากนิดนึง ตะกุกตะกัก เพื่อนๆคนไหนที่มีพื้นที่แคบๆนะครับ ก็ จะเจอปัญหาเหมือนกับผมนะครับ คือ ความลำบาก ในการที่จะทำอะไรก็ จำกัดด้วยพื้นที่นะครับ อยากมีไม้เยอะๆก็ไม่สามารถมีได้นะครับ เพราะว่าไม่มีที่วาง นี่ก็จะใส่วัสดุปลูกลงไป คืออันนี้ผมเปลี่ยนกระถางโดยที่ผม จะไม่ให้ รากกับเนื้อวัสดุปลูกเดิมเนี่ยหลุดออกจากกันเลยนะครับ มันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยฟื้นเร็ว เพราะว่ารากได้กระทบกระเทือนน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ วัสดุปลูกเราก็กดลงไป โอเคครับทุกคนนี่คือการ เปลี่ยนกระถางนะครับของ monstera albo ของผมนะครับ เป็นไงครับทุกคน สังเกตครับเวลาที่เราปลูกไปอ่ะใบล่างเนี่ยมันจะตกลงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามันเปิดพื้นที่ให้กับใบด้านบนนะครับ ได้รับแสงนะครับ ซึ่งบริเวณระเบียงของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแสงน้อยนะครับ ตัวนี้มันก็เลยจะทำให้เข้าทรงเนี่ย บิดเอียงไปตามแสงนะครับ เพราะว่าต้นไม้พยายามที่จะหาแสง มันก็จะบิดเอี้ยวไป ทรงก็จะเลยไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมมีพื้นที่มากกว่านี้ก็คงจะทำทรงได้ดีกว่านี้ โอเคครับทุกคนเป็นไงครับสำหรับตัว monstera albo นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมตัดยกยอดไปนะครับ การตัดแล้วก็การทำรากไว้นะครับ มันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเราเจริญเติบโตได้ชะงักน้อยที่สุดนะครับ มันจะทำให้เรา ได้ใบใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งการสตาร์ทใบใหม่เนี่ยขนาดของใบเนี่ยอันนี้คือใบล่าสุดก่อนที่จะตัดนะครับ มันก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็พอตัดยกยอดมาใบต่อมาที่ออกมาก็จะเล็กลงนะครับ เนื่องจากว่ารากของมันนะครับยังเจริญได้ไม่เยอะพอนะครับ หาอาหารได้ยังไม่มากพอนะครับ การที่ออกใบใหม่มามันก็เลยทำให้ใบใหม่เนี่ยโตได้ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้คือใบที่2ที่ออกมานะครับ จะสังเกตว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ารากตอนนี้เขาเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ การหาอาหารเขาก็เริ่มหาอาหารได้มากขึ้นนะครับ มันเลยทำให้มีสารอาหารมาเลี้ยงใบใหม่ให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ใบที่3ผมคาดว่าน่าจะได้ใบขนาดใหญ่กว่า ใบที่ ออกมาก่อนที่จะตัดยกยอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนว่าหลังจากนี้น้องจะโตวันโตคืนแล้วก็ใหญ่แค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมมีคลิปสั้นๆ มาฝากให้ทุกคนติดตามดูนะเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็แชร์ความรู้แชร์ไอเดียกันนะครับสำหรับวันนี้Wan_Arthit Channel ขอลาไปตรงนี้ครับ สวัสดีครับ